สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับเรื่องเล่าอีหลีเด้อ วันนี้เราผมจะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับการเจอผีพราย ประสบการณ์จากนายพรานปอง ในคืนหนึ่ง ที่ป่าทึบเต็มไปด้วยเสียงสัตว์ป่าและความมืดมิด นายพรานปองเดินทางล่าสัตว์เพียงลำพัง ความมืด ความเงียบสงบ ทำให้เขาต้องระมัดระวังมากขึ้น เพราะเขาเคยได้ยินเรื่องเล่า ถึงผีพรายที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ ในตอนเช้าตรู่ นายพรานปองเตรียมอุปกรณ์ล่าสัตว์ ในบ้านหลังเล็กๆของเขา เขาตรวจสอบอาวุธปืน ล่าสัตว์ใส่กระสุนให้พร้อม เช็คมีดและอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็น จากนั้นเขาก็ออกจากบ้าน เดินผ่านทุ่งนาเขียวขจีมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าลึกที่เขาคุ้นเคย เมื่อเดินทางลึกเข้ามาในป่า พรานปองถึงบริเวณที่ตั้งห้างล่าสัตว์ ห้างนี้เป็นโครงสร้างไม้ที่ตั้งอยู่บนต้นไม้สูง ทำให้เขามองเห็นบริเวณรอบๆได้อย่างชัดเจน เขาปีนขึ้นไปนั่งบนห้าง เตรียมตัวเฝ้าดูสัตว์ป่าที่อาจจะผ่านเข้ามาในพื้นที่นี้ ขณะที่พรานปองตั้งอยู่บนห้าง ความเงียบสงัดของป่าทำให้เขาได้ยินเสียงใบไม้ไหว และเสียงสัตว์เล็กเคลื่อนไหวอย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป บรรยากาศเริ่มเปลี่ยนไป ความมืดครึ้มเริ่มเข้ามาปกคลุม และเสียงสัตว์ป่าก็เงียบลงอย่างผิดปกติ ท่ามกลางความมืดมิด ที่เริ่มเข้ามา พรานปองเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล เหมือนมีสายตาจับจ้องมาจากเงามืดของป่า ขณะที่เขาพยายามมองหาแหล่งที่มาของความรู้สึกนั้น เขาก็เห็นเงาร่างขาวลอยอยู่ไกลๆ ร่างขาวนั้นค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาที่แทรกผ่านความมืด พรานปองรู้สึกหวาดกลัวจนทนไม่ไหว จึงรีบลงจากห้างและวิ่งหนีออกจากป่าอย่างไม่คิดชีวิต เขาวิ่งผ่านความมืดของป่า เสียงกิ่งไม้หัก และเสียงกระซิบตามหลังมา ทำให้พรานปองยิ่งวิ่งเร็วขึ้น เขาต้องการเพียงแค่หนีออกจากป่าให้เร็วที่สุด จนในที่สุดเขาก็มาถึงหมู่บ้านเล็กที่อยู่ติดกับป่า ในยามค่ำคืนที่หมู่บ้านเล็กๆติดกับป่า บักสุกและบักคูณสองเพื่อนเพื่อนเกลอนั่งดื่มเหล้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการสนทนาที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ทั้งสองกำลังเล่าเรื่องตลกให้กันฟัง และดูเหมือนจะไม่สนใจสิ่งใดๆรอบข้าง ทันใดนั้น พรานปองก็เดินเข้ามาในหมู่บ้าน ในสภาพเหนื่อยล้าและหายใจหอบแรง เขายังมีท่าทางหวาดกลัว และตื่นตระหนกจากเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านมา เมื่อเขาเห็นบักสุกและบักคูณ เขาไปหาทั้งสองหยุดหัวเราะและมองพรานปองด้วยความสงสัย พรานปองนั่งลงข้างเพื่อนสองคน และเริ่มเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในป่า เขาเล่าถึงการที่บรรยากาศเปลี่ยนไป เสียงสัตว์ป่าหายไป และเงาร่างขาวที่เขาเห็นในความมืด เฮ้ย บักสุก บักคูณ กูเจอผีพรายมาว่ะ พรานปองพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ บักสุกและบักคูณฟังด้วยความสนใจแต่ก็ยังไม่วายหัวเราะเยาะพรานปอง บักพรานปอง บ่คิดว่ามึงจะกลัวเรื่องแบบนี้นะ บักสุกกล่าวขณะที่ยกแก้วเหล้าขึ้นดื่ม ใช่ ขนาดกูเมาอยู่ ยังบ่เคยเจออะไรแบบนั้น บักคูณพูดเสริมพร้อมกับหัวเราะ พรานปองยืนยันว่าเขาเห็นผีพรายจริง และเล่าถึงเสียงกระซิบเงาร่างขาวที่เขาเจอในป่า ความจริงจังของเขาทำให้บักสุกและบักคูณเริ่มคิดถึงความเป็นไปได้ บักสุกหยุดหัวเราะและพูดขึ้นว่า ถ้านายพรานปองพูดจริง พรุ่งนี้เราจะไปเบิ่งกัน ใช่ ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่มึงว่า พวกเราจะไปพิสูจน์กัน บักคูณพูดเสริม พรานปองรู้สึกอุ่นใจขึ้นเมื่อมีเพื่อนคอยช่วยเหลือ และหวังว่าเรื่องราวผีพรายในป่าจะมีทางออกในวันรุ่งขึ้น ทั้งสามคนตกลงจะไปตรวจสอบที่ป่าในเช้าวันถัดไป เช้าตรู่วันต่อมา ขณะที่ทั้งสามตกลงแผนการ บักสุกและบักคูณก็ได้มาพบพรานปองที่บ้าน พวกเขายังคงไม่แน่ใจเรื่องผีพรายที่พรานปองเล่า แต่ก็พร้อมที่จะไปพิสูจน์เพื่อความสบายใจ ไอ้พรานปอง วันนี้พวกเขาจะไปพิสูจน์กันนะ บักสุกกล่าวด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ใช่ เราจะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น บักคูณพูดเสริม แล้วทั้งสามคนก็เตรียมตัวเข้าไปในป่า พรานปอง บักสุก และบักคูณ เตรียมอุปกรณ์สำหรับการเดินทางเข้าป่า พวกเขาเตรียมปืนล่าสัตว์ ไฟฉาย มีด และอุปกรณ์อื่นๆที่จำเป็น เพื่อป้องกันตัวจากอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เราต้องเตรียมทุกอย่างพร้อม อย่าให้มีอะไรผิดพลาด พรานปองกล่าวขณะที่ตรวจสอบอุปกรณ์ ไม่ต้องห่วง เราพร้อมแล้ว บักสุกตอบด้วยความมั่นใจ ขณะที่เดินทางเข้าสู่ป่า ทั้งสามคนก็ออกเดินทางสู่ป่าลึก เดินตามเส้นทางที่พรานปองใช้เป็นประจำ เสียงใบไม้และกิ่งไม้แตกทำให้บรรยากาศดูเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความระแวดระวัง เฮ้ย ไอ้พรานปอง มึงเจอผีพรายอยู่แถวไหนวะ บักคูณถามขณะเดินตามพรานปอง อยู่ไม่ไกลจากห้างล่าสัตว์ที่กูนั่งตอนนั้นแหละ พรานปองตอบ เมื่อถึงจุดหมาย หลังจากเดินทางมาระยะหนึ่ง ทั้งสามก็มาถึงบริเวณที่พรานปองเจอผีพราย เมื่อคืนก่อน บรรยากาศในป่าเริ่มดูเงียบสงัดมากขึ้น ตรงนี้แหละ ที่กูเจอผีพราย พรานปองพูดขณะชี้ไปยังจุดที่เขาเห็นร่างลอยอยู่ ทั้งสามคนสำรวจบริเวณนั้นอย่างละเอียด แต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ ทันใดนั้น ขณะที่พวกเขากำลังจะยอมแพ้ พรานปองก็เห็นเงาร่างขาวลอยอยู่อีกครั้ง เขาตะโกนเรียกบักสุกและบักคูณให้มาดู นั่นไง นั่นไง มันมาอีกแล้ว พรานปองตะโกน บักสุกและบักคูณหันไปมอง และพวกเขาก็เห็นเงาร่างขาวนั้นด้วย ทั้งสามคนรู้สึกหวาดกลัวและตื่นตระหนก แต่ครั้งนี้พวกเขาตัดสินใจที่จะไม่หนีและพยายามเข้าใกล้ร่างเงานั้น เพื่อพิสูจน์ความจริง